เมษาหน้าร้อนปีนี้ ซีพี แอ็กซ์ตร้า ผนึกกรมทางหลวงเปิดจุดบริการเติมความสดชื่นบนเส้นทางหลักทั่วไทย ส่งความห่วงใยให้ประชาชนเดินทางปลอดภัยช่วงสงกรานต์จำนวน 50 จุด พร้อมกิจกรรมสาดความสุขรับสงกรานต์ที่แม็คโครโลตัสทุกสาขา โดยมอบน้ำดื่ม ผ้าเย็น ไอศกรีม และซองกันน้ำให้ผู้สัญจรไปมา ได้แวะพักคลายร้อนเติมความสดชื่น คลายความเหนื่อยล้าระหว่างการเดินทาง โดยจุดบริการจะกระจายครอบคลุมทุกเส้นทางหลัก ทั้งขาเข้าและขาออกทั่วประเทศ นอกจากนี้ ซีพี แอ็กซ์ตร้า ยังร่วมกับสภากาชาดไทย เปิดจุดรับบริจาคโลหิตกว่า 37 จุดที่แม็คโครโลตัส เพื่อสนับสนุนการสำรองโลหิตให้เพียงพอกับโรงพยาบาลทั่วประเทศในช่วงเทศกาลสงกรานต์ พิเศษ ร่วมสรงน้ำพระเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทย เพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมสนุกกับโปรโมชั่นสุดคุ้ม สินค้าซัมเมอร์ราคาพิเศษ อาหารเครื่องดื่มหลากหลาย และคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังต่างๆ ที่แม็คโครโลตัสทุกสาขาทั่วประเทศ